ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนรักชอบช็อปชิมแชะเชิญที่สวนคุณสุเก้าเก้าเก้าเลยแฮะสวนอินทผลัมท่ายางเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ชีวิตดีต้อง
มีสีสัน
ในสวน หอมกลิ่นอบอวน ด้วยมวลผลไม้
จังหวัดฉันสีสันมี
เพชรบุรีสวนเก้าเก้าเก้า
ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปกระทั่งสิ้นเดือนกันยายนนี้ผลอินทผลัมสามรุ่นจะค่อยๆทยอยออกมาให้ผู้ชอบผลไม้ชนิดนี้ได้ไปซื้อหามารับประทานกันหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง
ปีนี้อากาศแปรปรวนออกหลายรุ่นในต้นเดียวกัน
ปกติมันไม่ออกงี้ใช่ไหม
อย่างมากแค่สองรุ่น
จะใช้เวลาเก็บ
สองเดือนครึ่ง
ใครอยากเที่ยวอยากมาศึกษามาดูได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ไม่สะดวกมาก็ช็อปผ่านทางออนไลน์ได้ในเพจคุณสุหญิงเก่ง
จะส่งให้ทั่วประเทศค่ะพ่อค้าแม่ค้าตัวแทนจำหน่ายมาชิมสั่งซื้อได้เลย
การจะทำสวนอินทผลัมสักสวนเป็นเรื่องการลงทุนสูงและต้องเป็นความชอบเฉพาะตัว
สวนเราผ่านมาตรฐานอาหารปลอดภัยสบายใจต่อผู้บริโภค
แต่ถือว่าทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมท้องถิ่นผู้บริโภคและเศรษฐกิจชาติ
เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากจริงๆค่ะ
ส่วนใครที่รักชอบอยากปลูกบ้างเขาก็มีสายพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนำเข้ามาจำหน่ายขั้นต่ำต้นละประมาณ หนึ่งพัน บาทเศษ
ต้นพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนำเข้าจากแลบต่างประเทศมาจำหน่ายพี่น้องเกษตรกรยินดีให้คำปรึกษาแวะมาเรียนรู้
สรุปมีกี่สีครับ
สองสี
สรุปในหนึ่งปีจะมีสีสันเหลืองบาฮีแดงโคไนซี่ให้ดูกันครั้งเดียวครับ
ผลผลิตที่ไหนดีเราจะตามไป ซื้อ
เก้าเก้าเก้า
เมืองเพชรเมืองเพชรบุรีสุดจัดสรรน้องที่ของดีหลากหลาย คนเพชรใจเด็ดจะตายแกร่งดังเพชรหญิงชายคนสู้ชีวิตที่อื่นไม่มีเหมือนเพชรบุรีบ้านเรา
โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณนี่เป็นเรื่องจำเพาะของคนที่รักและชอบอินทผลัมเชิญที่สวนคุณสุเก้าเก้าเก้าท่ายางเพชรบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ไปทางนี้ไหมคะ
ไปครับ
ตอนคนอายุเยอะคุยกับคนอายุเยอะรู้เรื่องได้ยินเขาชวนกันไปฉีดวัคซีนนะ <laughs> จะบอกให้ชัยนาท
ฉีดดีกว่า
ไม่ฉีด
คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท
ฉะนั้นเราต้อง
ฉีด
ผมเส้นเลือดสมองตีบยังไม่มีปัญหาเลยฮะ
นี่
ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเราก็ไปร่วมกับเขาไม่ได้
พยาก็ยังไปฉีดมาได้ค่ะไม่เป็นอะไรค่ะ
เนาะ
นี่คือสามผู้เฒ่าสูงอายุที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วเขาก็มาชวนผู้สูงอายุรายอื่นๆให้ไปฉีดยกออย่ากลัว
ถือว่าเราอินเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> เทศบาลตำบลห้วยงูของอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทใช้วิธีนี้เชิญชวนผู้ชราออกไปฉีดวัคซีน
ประชากรท่าน
ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คน
ตอนนี้ฉีดไปแล้ว
ฉีดประมาณ สามสิบ กว่าคนแล้วค่ะแต่ว่าทีมสาธารณสุขทีมทั้งเทศบาลและก็ผู้นำให้ประชาชนได้เข้าถึงการจองวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วย
ขณะเดียวกันผู้สูงอายุและอสมก็ออกไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านชวนกันให้ออกไปฉีดวัคซีน
มีใครอยู่ไหมคะอยู่บ้านหรือเปล่าคะ
ความสำเร็จของเราคือผู้สูงอายุมั่นใจเชื่อใจเปลี่ยนใจมารับบริการการฉีดวัคซีนแต่ว่าตำบลห้วยงูจะมีการรับบริการฉีดวัคซีนเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
การรณรงค์ป้องกันที่เข้มแข็งของเทศบาลตำบลห้วยงูทำให้โควิด สิบเก้า ต้องจบลงก่อนที่จะถึงพื้นที่นี้
ใครที่ฉีดแล้วและเห็นความสำคัญของการฉีดเนี่ยไปเล่าต่อเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังไม่ใช่ทางการเล่าให้ประชาชนแต่เป็นเพื่อนเล่าให้ฟังว่าฉีดวัคซีนแล้วดียังไงทำให้เกิดประโยชน์ยังไงทุกคนมาช่วยกันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จครับ
ข้าวปลูกข้าวเปลือกข้าวเจ้ามีไหมครับ
มีครับ
จังหวัด
ชัยนาท
จากปากสามผู้เฒ่ากลายเป็นทุกผู้เฒ่าเข้าใจเรื่องดีๆของวัคซีนแล้วขอรับ
สรุปไปสรุปมาสรุปว่า
ฉีด
สุขใจกะไรยิ่งได้เห็นชายหญิงดูแลตัวเอง สุขภาพสำคัญนะแฟนเพลงดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยสุขภาพกายใจมีเงินเท่าไหร่ไม่อาจซื้อคืน
ขึ้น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 
ข่าวดีๆกับพี่คำรณก็ถือโอกาสเชิญชวนทุกคนไปฉีดวัคซีนกันนะ <laughs> จะบอกให้เทศบาลตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
สุขภาพกายใจมีเงินเท่าไหร่ไม่อาจซื้อคืน